เรามาทำความรู้จักกับโซลินอยด์วาล์วนะครับที่มี 2 ระบบนะครับ คือระบบ NC กับระบบ NO นะครับ ระบบ NC ก็จะเป็นระบบปิดนะครับ ก็คือจ่ายไฟนะครับถ้ามีการจ่ายไฟให้กับโซลินอยด์วาล์วนะครับวาล์วถึงจะเปิดให้น้ำไหลผ่านนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ ตัว NO นะครับ ก็คือถ้าเราจ่ายไฟให้นะครับนี่ครับผมจ่ายไฟอยู่นะครับ ก็คือวาล์วจะปิดไม่ให้น้ำไหลผ่านนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่มีการจ่ายไฟนะครับ น้ำก็จะไหลผ่านออกมาทางนี้ทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัวของ NO ให้ดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เราจ่ายไฟอยู่นะครับ วาล์วปิดนะครับ แต่ถ้าเรา ถอดปลั๊กไฟออกนะครับ น้ำก็จะไหลผ่านได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ระบบ NO นะครับก็คือ น้ำจะไหลผ่านได้เมื่อเราไม่ได้จ่ายกระแสไฟเข้ากับตัวโซลินอยด์วาล์วนะครับ น้ำก็จะไหลผ่านนะครับนี่นะครับ ผมถอดปลั๊กออกนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมเสียบปลั๊กนะครับ ตัวน้ำก็จะปิดทันที เห็นไหมครับนี่นะครับ น้ำก็จะปิดทันทีระบบของระบบ NO นะครับแล้วเรามาดูระบบของ NC นะครับ NC ก็คือตอนนี้ผมยังไม่ได้จ่ายไฟนะครับ วาล์วก็จะปิดอยู่ไม่ให้น้ำไหลผ่านนะครับ แต่ถ้าผมจ่ายไฟเข้ามาเมื่อไหร่นะครับวาล์วก็จะเปิดให้น้ำไหลผ่านทันทีนี่นะครับ เห็นไหมครับ
ก็คือ
นะครับ
ต้องรอปรุงแต่งก็จะ
ครับแต่ผมจะทำการถอดปลั๊กนะครับ แล้วน้ำจะหยุดไหลทันทีนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือสรุปนะครับว่าระบบ NC นะครับ ถ้าเราไม่มีการจ่ายไฟนะครับ วาล์วก็จะปิดไม่ให้น้ำไหลผ่านนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ NO นะครับ ถ้าเราจ่ายไฟไว้อย่างนี้นะครับ วาล์วก็จะปิดไม่ให้น้ำไหลผ่านนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ